ครับสวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมคลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับปาดหลังจากเกิดกระแสดราม่าเยอะแยะมากมายช่วงกลางวันกับพี่น้องนะครับ หลังจากที่คมชัดลึกอวอร์ดนะครับเพิ่นก็ได้ประกาศรายชื่อที่ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิง คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสอง สาขาหมอลำยอดนิยมนะครับ ล่าสุดก็มีบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีพี่ อ่าโจยมนินทร์นะครับ แล้วก็แม่นกน้อย แอนอรดีนะครับใหม่พัชรีน้องคอปเตอร์ น้องอุงอิงนะครับน้องยูรินะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ คนอ่าที่เซอร์ไพรส์ก็คือซัน วงศธรครับพี่น้องนะครับป้าดไปซันกับมากับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านวงการหมอลำเนี่ยก็อาจจะงงนะครับว่าเอ้า พระเอกซันเขาเป็นลิเกไม่ใช่หรอนะครับ บางคนก็ตั้งคำถามเกิดดราม่าเยอะแยะมากมายครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอ้าวคนนั้นคือบ่ติดคนนี้คือบ่ติด คนนี้คือไม้ติดประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุด อ่าดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยซันพงศธรโพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ บอกว่า ขอบคุณนะครับที่ให้ผมมีส่วนร่วมในงานคมชัดลึกอวอร์ดสาขาหมอลำยอดนิยม ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับ แม้ว่าผมจะเป็นลิเกไม่ใช่หมอลำ แต่ผมเชื่อและศรัทธาว่าศิลปะทุกแขนงล้วนมีคุณค่าและงดงามในแบบของตัวเอง ซึ่งในวงการหมอลำมีบุคลากรที่เก่งและน่านับถือเป็นจำนวนมาก เป็นวงการที่เต็มไปด้วยคุณภาพและคุณค่าศิลปะ เนื่องจากผมเพิ่งทราบว่ามีรายชื่อในการโหวตครั้งนี้ ด้วยความเคารพต่อฝ่าย จัดนะครับ ผมขออนุญาตไม่ร่วมโหวต ในครั้งนี้และขอส่งกำลังใจให้ศิลปินทุกท่านนะครับปาดเอาง่ายๆคือพระเอกสันขอถอนโตครับพี่น้องนะครับ ขอถอนตัวออกจากการโหวต ศิลปินยอดนิยมปาดทุกท่านนะครับ เพิ่นก็โพสต์มาสดร้อนๆแบบสี่นะครับสยบดราม่าครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เมื่อเว้นเนี่ยดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ หลายคนหลายท่านก็ ออกความคิดเห็นเนี่ยต่างๆนานาครับทุกท่านนะครับ หลังจากที่น้องซันนะครับเพิ่นประกาศ ถอนโตนะครับ เอฟ ซี เขาไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้ยถูกแล้วนะครับ บางท่านก็บอกว่าเอ้าคือถอนโตนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเอ้าทำไมถอนนะครับ บางท่านก็บอกว่า โอ้ยย่านแพ้ก็เลยถอนตีนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าเขาคงรำคาญดราม่าเลยถอนปาดพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับดราม่าคือเก่ากับพี่น้องนะครับ เอ้าก็เลยเอาข่าวด่วนๆมาฝากพี่ฝากน้องเด้อสรุปว่า ซันวงศธรถอนตัวเรียบร้อยนะครับ ทุกท่านนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เราจะมีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ